ครับพบกับ Godgi Channel แล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมา แชร์วิธีการแก้น้ำรั่วนะครับของ Civic FB คันนี้ของผมนะครับ งั้น อาการน้ำรั่วของ Civic เนี่ย เป็นที่รู้กันนะครับว่า ถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยจะเกิดการรั่วนะครับ จุดที่ เกิดการรั่ว ประจำนะครับ ส่วนมากก็จะมาจากตรงนี้นะครับเสา A ตรงนี้นะครับ ของผมเนี่ยอาการ หนักถึงขนาดเข้ามา ในห้อง โดยสารเลยนะครับ ก็คือฝั่งคนนั่งนะครับพรมนี่เปียกเลยนะครับ นี้ก็ได้หาสาเหตุแล้วพบว่ามี น้ำเข้ามา2จุดนะครับ ก็คือจาก เสา A ก็ไหลมาตาม ยางตรงนี้นะครับเนี่ยฮะรอยคราบน้ำ แล้วก็เข้ามา ใน ห้องโดยสารนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเปียกเลยนะครับ แล้วก็จุดที่2นะฮะจุดที่2นี่ก็คือมาจาก อาการของ ยางตรงนี้นะครับ เสื่อมนะครับ ยางรีดน้ำนะครับ เสื่อมนะฮะ แล้วก็น้ำเนี่ยเข้าไปใน ประตูตรงนี้นะครับ พอเข้าไปเนี่ย ของผมมีการรื้อทำเครื่องเสียงนะฮะเลยมีการรื้อพวกยางข้างในก้อนขี้หมาออกนะครับ ทีนี้ไอ้ กาวก้อนขี้หมาเนี่ยมันเสื่อมนะครับ นานๆไปเนี่ยก็ทำให้น้ำเล็ดลอดเข้ามานะครับ แล้วก็ทะลุผ่าน บริเวณลำโพงนะครับ แล้วก็เข้ามาในห้องโดยสารได้นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นคราบน้ำอย่างนี้นะครับ ก็ ช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับ ก็ผมตื่นมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยเปียกเลยนะครับ ก็หาสาเหตุได้ดังนี้นะครับ วิธีแก้ไขนะครับอันนี้รถผมเนี่ย มี2ปัญหานะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย ให้เพื่อนๆนะครับ ดึงตัวยางตัวนี้ขึ้นนะครับ จะเป็นสลักด้านใต้นะครับ ดึงแล้วก็ ปลดออกนะครับ แล้วก็ให้ทำการ ยาซิลิโคนนะครับ ยาซิลิโคน แล้วแต่อาการนะครับ บางคนรอยต่อตัวถังตรงนี้มันนิดเดียวก็อาจจะป้ายนิดเดียวนะครับ แต่ถ้ามันเยอะก็ให้ทำการ รื้อซิลิโคนเดิมออกนะครับ แล้วก็เอาซิลิโคนป้ายไปใหม่นะฮะ ของผมนี่ก็ ทำไปแล้วนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับจุดหนึ่งกับจุดที่2นะครับ ตรงยางรีดน้ำฝนนะครับ เพื่อนๆจะ เปลี่ยนใหม่เลยก็ได้นะครับ สั่งซื้อตาม Lazada อะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะแต่ของผมเนี่ยก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะฮะก็คือใช้ ซิลิโคนนะครับ ยิงตรงนี้นะครับ ผมเห็นอาการแล้วตรงนี้ยางมัน มีแกบเยอะนะครับ ก็ใช้ซิลิโคนรีดเข้าไปตรงนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ทำการ รื้อแผงประตูนี้ออกนะครับ แล้วก็ยิงกาว ขี้หมาใหม่นะครับ ก็อันเนี้ยแก้ตอนนี้หายแล้วนะครับ หายแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหาอย่างนี้นะครับพรมเปียกเนี่ยก็สันนิษฐานได้ 2 อาการเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งก็คือมาจากเสา A ตรงนี้นะครับรอยต่อตัวถังนะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ 2 ก็คือยางรีดน้ำตรงนี้นะครับ ถ้าเก่ามากๆก็เปลี่ยนใหม่ซะนะครับ หรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบผมก็ได้นะครับซิลิโคนรีดตรงนี้นะครับ ได้ตรงนี้เท่านั้นนะครับ ฝั่งนี้รีดไม่ได้นะครับ เพราะเราเลื่อนกระจกขึ้นลงนะครับ ก็จะสรุปประมาณนี้ครับเพื่อนๆแชร์เท่านี้ครับเผื่อเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ